สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมในช่องไร่สวน channel ครับ วันนี้ก็จะพามาชมมันสำปะหลังพันธุ์พิรุณสองครับ ในแปลงเดียวกันกับแปดเก้าในตอนที่แล้วครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ ครับมาชมเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นว่าจะใส่ขี้ไก่ สิบล้อหนึ่งครับ เอารถมารอใส่แล้วครับนี่ นี่ครับ หัวดกมากครับ แต่ว่าไม่ยาวครับ นี่ครับ ดูหัวนี้ครับ ดูหัว มาดูหัวนี้กัน ดูเงาครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ